สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูพี่บิวในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ากันนะจ๊ะ
สอง แหล่งข้อมูล แหล่งข้อมูลหมายถึง ต้นกำเนิดของข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ อินเทอร์เน็ต บุคคล หรือสถานที่ที่สามารถให้ข้อมูลแก่เราได้ สองจุดหนึ่ง แหล่งข้อมูลสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภท ดังนี้ ประเภทที่หนึ่งคือแหล่งข้อมูลประถมภูมิ สอง แหล่งข้อมูลทุติยภูมิ แหล่งข้อมูลปฐมภูมิ คือเป็นแหล่งข้อมูลที่ให้ข้อมูลกับเราโดยตรง ซึ่งเราอาจจะได้รับข้อมูลจากการพบเห็นสิ่งต่างๆ จากการสังเกต หรือการสำรวจข้อมูลด้วยตนเอง สอง แหล่งข้อมูลทุติยภูมิ เป็นแหล่งข้อมูลที่ได้จากการเรียบเรียงข้อมูลของผู้อื่น แล้วนำข้อมูลนั้นไปใช้ทันที โดยไม่ต้องสอบถาม สังเกต หรือหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลด้วยตนเอง เช่น อินเทอร์เน็ต หนังสือ วิทยุ และโทรทัศน์จ้า สองจุดสอง การเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูล เป็นการดำเนินการด้วยวิธีต่างๆ เพื่อให้ได้สารสนเทศ ด้วยการรวบรวมข้อมูลมี ห้า ขั้นตอน ดังนี้ การเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ของความต้องการของสิ่งที่สนใจ เป็นขั้นตอนในการเลือกวิธีการที่จะจัดเก็บข้อมูล โดยเลือกวิธีการรวบรวมข้อมูลที่เหมาะสม เช่น เลือกวิธีการสัมภาษณ์ เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลจากบุคคลที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล สอง วางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูล เป็นขั้นตอนในการวิเคราะห์ว่ามีแหล่งข้อมูลใดบ้าง ที่มีข้อมูลที่เราต้องการ โดยที่จะต้องเลือกจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เช่น บุคคลที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลโดยตรง เว็บไซต์ของหน่วยของรัฐ หน่วยงานของรัฐ สาม กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล เป็นขั้นตอนที่จะทำให้เราทราบขอบข่ายของข้อมูลที่ต้องการค้นหา ว่าต้องการเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรบ้าง เช่น การเก็บรวบรวมข้อมูลเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ จึงแบ่งหัวข้อในการเก็บรวบรวมข้อมูลได้แก่ ประมวลผลข้อมูล ลักษณะที่ดีของข้อมูล และประโยชน์ของข้อมูล สี่ ค้นหาและรวบรวมข้อมูล เป็นขั้นตอนในการลงมือปฏิบัติการค้นหาและรวบรวมข้อมูล โดยมีวิธีการรวบรวมข้อมูลสามารถแบ่งได้ สี่ ประเภทดังนี้ หนึ่ง การสังเกต สำรวจ และจดบันทึก สอง การสอบถามหรือสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้อง สาม การทำแบบสอบถามหรือแบบทดสอบ สี่ การรวบรวมข้อมูลจากเอกสารหรือข้อมูลที่ผู้อื่นรวบรวมไว้แล้ว ห้า ผลข้อมูล โทษค่ะ ห้า สรุปผลข้อมูล เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้ได้สารสนเทศ โดยนำข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ มาพิจารณาเปรียบเทียบกัน และทำการประมวลผลให้เป็นสารสนเทศที่ต้องการ เช่น สรุปผลข้อมูลที่รวบรวมไว้ โดยนำข้อมูลมาบันทึกลงตารางเพื่อเปรียบเทียบและเรียงลำดับข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่ผ่านการประมวลผล และได้ผลลัพธ์ที่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เรียกว่าสารสนเทศ ซึ่งการนำเสนอสารสนเทศสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การพูดรายงาน การจัดทำป้ายนิเทศ สองจุดสาม การประมวลผลข้อมูล การประมวลผลข้อมูลหมายถึง การนำข้อมูลมาทำการจัดกลุ่ม เรียงลำดับ หรือคำนวณ เพื่อให้เป็นสารสนเทศที่สามารถนำไปใช้งานได้อย่างสะดวก และเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งตัวอย่างในการประมวลผลข้อมูล เช่น การประมวลผลข้อมูลด้วยวิธีการเรียงลำดับ การประมวลผลข้อมูลด้วยวิธีการจัดกลุ่ม หนึ่ง การประมวลผลข้อมูลด้วยวิธีการเรียงลำดับ การต้องการทราบจุดเด่นและจุดด้อยของตนเอง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาความรู้ ซึ่งก้ามีข้อมูลคะแนนสอบกลางภาคของแต่ละวิชาดังนี้ ภาษาไทย แปดสิบเก้า คะแนน สังคม แปดสิบแปด คะแนน คณิตศาสตร์ เก้าสิบสอง คะแนน วิทยาศาสตร์ เก้าสิบห้า คะแนน และภาษาอังกฤษ แปดสิบเจ็ด คะแนน ก้านจึงทำการประมวลผลข้อมูล โดยวิธีการเรียงลำดับข้อมูลดังนี้ หนึ่ง วิทยาศาสตร์ เก้าสิบห้า คะแนน สอง คณิตศาสตร์ เก้าสิบสอง คะแนน สาม ภาษา ภาษาไทย แปดสิบเก้า คะแนน สี่ สังคม แปดสิบแปด คะแนน ห้า ภาษาอังกฤษ แปดสิบเจ็ด คะแนน จากการประมวลผลด้วยวิธีการเรียงลำดับ ทำให้ก้านได้สรุปว่า ในรายวิชาทั้ง ห้า วิชา ก้านมีจุดเด่นในวิชาวิทยาศาสตร์มากที่สุด เพราะมีคะแนนสอบกลางภาคสูงที่สุดคือ เก้าสิบห้า คะแนน ในขณะที่จุดด้อยของก้านคือภาษาอังกฤษ เพราะมีคะแนนสอบกลางภาคน้อยที่สุดคือ แปดสิบเจ็ด คะแนน สอง การประมวลผลข้อมูลด้วยวิธีการจัดกลุ่ม ก้านมีภาพถ่ายอยู่จำนวนมาก ประกอบไปด้วยภาพสัตว์ ภาพคน และภาพทิวทัศน์ ซึ่งภาพดังกล่าวถูกเก็บปะปนกันไว้ โดยไม่ได้ทำการจัดกลุ่มหรือแยกประเภท ทำให้ยากต่อการค้นหาและนำไปใช้ ดังนั้น ก้านจึงทำการประมวลผลข้อมูลเหล่านั้นด้วยวิธีการจัดกลุ่ม โดยแบ่งกลุ่มภาพออกเป็นกลุ่มภาพสัตว์ กลุ่มภาพคน และกลุ่มภาพทิวทัศน์ จากนั้นทำการแยกภาพที่ถูกเก็บปะปนกัน ให้ตรงกับประเภทของภาพ และทำการจัดเก็บ ซึ่งวิธีการดังกล่าวทำให้ค้นหาข้อมูลภาพได้รวดเร็วและง่ายขึ้น จากตัวอย่างนะลูก จากการประมวลผล วิธีการจัดกลุ่มทำให้ก้านได้ข้อสรุปว่า การนำภาพที่ปะปนกันมาแยกประเภทของภาพ และจัดกลุ่มภาพที่เป็นประเภทเดียวกันไว้ด้วยกัน จะทำให้ค้นหาข้อมูลภาพได้รวดเร็วและง่ายขึ้น สองจุดสี่ การสืบค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต การค้นหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตสามารถใช้งานผ่านเว็บไซต์ที่ให้บริการ Search Engine ได้โดยการค้นหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์ สามารถทำได้หลายวิธีเช่น การค้นหาข้อมูลโดยใช้ keyword การค้นหาข้อมูลตามหมวดหมู่ การค้นหาข้อมูลตามแหล่งหลายแหล่ง หนึ่ง การค้นหาข้อมูลโดยใช้ keyword เป็นวิธีการที่ค้นหาข้อมูลด้วยโดยการระบุคำที่ต้องการจะค้นหา ดังตัวอย่างเช่น การต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลและสารสนเทศ จึงเข้าเว็บไซต์ Google ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการ search และค้นหาข้อมูล โดยพิมพ์คำว่าข้อมูลและสารสนเทศลงบนเว็บไซต์ สอง การค้นหาข้อมูลตามหมวดหมู่ เป็นการค้นหาข้อมูลตามหมวดหมู่ที่ถูกจัดเอาไว้ตามบริการของ Search เช่น บริการ Search ของ Google มีการจัดหมวดหมู่ของการค้นหาเป็นทั้งหมด วิดีโอ แผนที่ ข่าวสาร ค้นรูป เพิ่มเติม ตามตัวอย่างนะลูก สาม การค้นหาข้อมูลจากหลายๆแหล่ง เป็นการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ให้บริการ search แล้วนำข้อมูลมาเปรียบเทียบกัน เพื่อให้ได้เนื้อหาที่มีความถูกต้องและมีความน่าเชื่อถือ สองจุดห้า การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล ข้อมูลที่เราได้รับจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ต้องทำการประเมินความน่าเชื่อถือ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง โดยหลักในการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลมีดังนี้ หนึ่ง วัตถุประสงค์ ข้อมูลที่มีการระบุวัตถุประสงค์ในการจัดทำข้อมูล จะทำให้สามารถทราบสาเหตุของการจัดทำข้อมูลได้ สอง ผู้เขียน โทษจ้ะ การอ้างอิง ข้อมูลที่มีการอ้างอิงแหล่งที่มาจะช่วยให้สามารถพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้ สาม ผู้เขียน ผู้เขียนที่มีการระบุชื่อผู้เขียนจะทำให้สามารถพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้ สี่ เวลา ข้อมูลที่มีการระบุเวลาจัดทำหรือเผยแพร่จะช่วยให้สามารถพิจารณาความทันสมัยของข้อมูลได้ ห้า แหล่งข้อมูล ข้อมูลที่มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ เช่น ข้อมูลที่ได้มาจากเว็บไซต์สถานศึกษา หรือหน่วยงานของรัฐ จะมีความน่าเชื่อถือสูง
จ้ะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะจ๊ะในแบบฝึกหัดที่ สามจุดเก้า หน้าที่ แปดสิบเจ็ด แล้วก็แบบฝึกหัดที่ สามจุดสิบ หน้าที่ แปดสิบแปด แล้วก็แบบฝึกหัดที่ สามจุดสิบเอ็ด หน้าที่ แปดสิบเก้า จ้า
มาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะจ๊ะ เด็ก
ๆจ้าจากแบบฝึกหัดที่ สามจุดเก้า ค้นหารายชื่อเว็บไซต์ที่ให้บริการ Search Engine ทางอินเทอร์เน็ต สามเว็บไซต์ และให้วาดภาพสัญลักษณ์ของแต่ละเว็บไซต์ และเติมข้อความลงในช่องว่าง เว็บไซต์ที่หนึ่งค่ะ เว็บไซต์ Google ตาสัญลักษณ์ของมันก็คือเป็นหลากสีนะจ๊ะ ประเภทของข้อมูลที่สามารถค้นหาได้ก็คือ ข้อมูลภาพ ข้อมูลตัวอักษร ข้อมูลตัวเลข และข้อมูลเสียงจ้า ส่วนเว็บไซต์ที่สองก็คือ Yahoo จ้ะ เป็นตัวสีม่วงนะลูก ตัวอักษรเป็นสีม่วง ประเภทของข้อมูลที่สามารถค้นหาได้ก็คือ ข้อมูลภาพ ข้อมูลตัวอักษร ข้อมูลตัวเลข และข้อมูลเสียงจ้า ส่วนเว็บไซต์ที่สามจ้ะ Bing จ้ะ ประเภทของข้อมูลสามารถ อ๋อ ไม่ใช่ลูก เป็นสี เป็นสีเขียวลูกนะ เป็นตัวอักษรสีเขียว ประเภทของข้อมูลที่สามารถค้นหาได้ก็คือ เป็นข้อมูลภาพ ข้อมูลตัวอักษร ข้อมูลอักขระ ข้อมูลเสียง สาม สามเว็บไซต์นี้ลูก ในการ search หาข้อมูลลักษณะคล้ายกันก็คือสามารถค้นหาข้อมูลภาพได้ ข้อมูลตัวอักษรก็ได้ ข้อมูลตัวเลขก็ได้ ข้อมูลเสียงก็ได้จ้า แบบฝึกหัดที่ สามจุดสิบ จ้า สืบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่นักเรียนสนใจโดยใช้อินเทอร์เน็ต และบันทึกข้อมูลลงในช่องว่างนะจ๊ะ พี่บิวขอยกตัวอย่างเรื่องที่ท่านนายกมาประชุมที่ภาคใต้นะจ๊ะ อ่า หัวเรื่องนี้ก็คือเรื่องนายก นายกรัฐมนตรีมาประชุมครม.สัญจรครั้งแรกในรอบปีที่ ในรอบปีนะลูก ของจังหวัดกระบี่ ทุ่มงบเกือบ ห้าร้อย ล้านบาท เพื่อพัฒนา หก จังหวัดอันดามัน ก็คือสืบค้นหาจากหนังสือพิมพ์ออนไลน์ลูกจาก Google นะของ ของสำนักงาน บี บี ซี News ไทยนะจ๊ะ ใครก็คือหมายถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจ้ะ ทำอะไรเขาประชุมเรื่องครม.สัญจรครั้งแรกในรอบปีนะจ๊ะที่จังหวัดกระบี่จ้ะ ส่วนที่ไหนที่จังหวัดกระบี่จ้าเมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้ะ อ่าอย่างไรก็คือ นายกรัฐมนตรีเดินทาง ทางโดยเฮลิคอปเตอร์จ้า ที่มาดูแบบฝึกหัดที่ สามจุดสิบเอ็ด จะเป็นแบบฝึกหัดต่อเนื่องคือวิเคราะห์ข้อมูลในกิจกรรมแบบฝึกหัดที่ สามจุดสิบ ตามหลักการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล แล้วเขียนผลการวิเคราะห์ตามประเด็นที่กำหนดให้ หนึ่งจ้ะ วัตถุประสงค์ในการจัดทำข้อมูลก็คือ นายกต้องการทุ่มงบเกือบห้าร้อยล้าน ห้าร้อยล้านบาทมาพัฒนาหกจังหวัดอันดามัน สอง ผู้เขียนก็คือสำนัก พิมพ์ บี บี ซี News ไทยนะจ๊ะ เขาลงเวลาให้ เอ่อเวลา สิบเก้านาฬิกาจ้าก็คือหนึ่งทุ่มนะลูก ข้อที่สี่จ้ะ การอ้างอิงก็คือมาจากสำนักโฆษก สำนักเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีจ้ะ แหล่งข้อมูลที่มาก็คือจาก สำนักพิมพ์เอ่อ ดับเบิลยู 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 นะลูก บี บี ซี ดอท คอม ไทย สแลช ไทยแลนด์ นะจ๊ะ สรุปความน่าเชื่อถือของข้อมูลก็คือเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานของรัฐที่มีความน่าเชื่อถือได้และสำนักงานข่าวที่ให้ข้อมูลโดยตรง
ลูกก็ได้ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จไปแล้ว สัปดาห์นี้เราพบ เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้ลูกดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีจ้า